โมเราที่นักศึกษา สาขาศิลปะศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะพี่น้องนะ แล้วกระผมเจอนายปิยภัทรอารักษ์นุกูล
กระผมนายพงศธรชูประดิษฐ์
ฉันชื่อนางสาวจารีรักษ์ วงศ์สุรารักษ์
มีปัญหาควรแก้ไขในตอนนี้เพราะเทคโนโลยีล้ำสมัย นั้นเกือบจะมองไม่เห็น เป็นสังคมของหน้าพาลำกินคอยแต่คอมเมนต์กดไลค์ แล้วจองแต่กับไอโฟน เล่นเกมเศรษฐีคุกกี้รันเสียงว่ามันเลยตรงแตกเวทเล่นแต่ลาย รายเหตุผลนี่นะเมนะ สวัสดีโซเชียลแคมไม่มองคนไม่ค่อยต้นคนยืนนั่ง โอ้นี่หรือคนที่อยู่ข้างกายนี่นะเมนะ อ่า สวัสดีพี่น้องเอ๋อสวัสดีโซเชียลแคม นี่หนูนุ้ยคุยรถเครื่องนะ นุ้ยจะมาบอกรักผัว รักผัวมากๆด้วยไม่กุ๊กกิ๊กไม่จุกกะลิกด้วยรักผัวคนเดียวนะไม่รักเมียแล้วเพราะเมียถุมแล้ว
เนี่ยเนี่ยมึงทำเรือแล้วนี่
ทำเรือเลยอ่ะจริง
มึงรู้ไหมการใช้ชื่อมันเป็นดาบต้องคมมันมีทั้งข้อดีมันมีทั้งข้อเสีย
เสียอะไรอ่ะจริงกูไม่มีอะไรจะเสียเงี้ยวนี้
ข้อดีนะเพื่อนหน้าถ้าเราใช้เป็นมันจะเป็นคุณประโยชน์ต่อตัวเราเช่นการใช้สืบค้นข้อมูลในการเรียนรู้ในการศึกษา
เออ เอออะไรวันก่อนกูก่อนซื้อก่อนใน Google อะไรวิธีการซื้อเบอร์หุ้นกัน
เออได้ได้ได้ ข้อเสีย เช่น การมีการยั่วยุละเมิดทางเพศเปิดเผยของสงวนทำให้เกิดการเสียหายต่อชื่อเสียงและทรัพย์สินอย่างรุนแรง และทำให้เกิดการขายหน้ากัน
อ๋อเสียหายใครนะ
โตตรง
โอ้เออกูทำหนึ่งได้เร็วไอ้ยากูไม่น่าทำเลยเด็กเออกูไม่น่าเปิดนมให้เขาแลเลย
เยี่ยม
เขาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ในยูทูบกันว่ากูแบบลามกอนาจารกูทะลึงกูแต่งตัวโป๊ไม่เหมาะสมเขาด่ากูแล้วว่าตีเจ้าตีสาว่าหน้าไม่อายอัน
อย่าคิดมาเพื่อนเลยอย่าเสียใจอย่าเสียใจ
เสียใจ
คนเราผิดแล้วผิดพลังอย่างพลาดแล้วก็ยังแก้ไขตัวเองได้
กูเสียใจ
พ่อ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 
อีตำรือดีแกใกล้พื้นนี้เองได้อาทางแกใกล้ในการเล่นโซเชียลไม่ปรำเรือวิธีการไปติดโซเชียลหรือว่าเล่นโซเชียลนะแต่เล่นในโมดมันมึงจ่วยเอาไว้ดีไอ้กูดีที่เจ๋ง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 
มา การแก้ปัญหามันไม่ยากเลยหนุ่ยเออ หนึ่งเลยมึงต้องรู้จักแบ่งเวลาในการใช้โซเชียล
โอ้กำหนดการจ่ายงาน
โต๊ะตรง
โอ้อย่างที่ช่องนะ
อย่างที่ต้องมึงต้องคิดไตร่ตรองและกลั่นกรองในการรับซื้อ
โอ้คือดับชื่อพิษพิษไปแช่ปนีกระติดไว้นัดเลยเป็นนักโก้แล้วโอ้
โต๊ะตรง สามมึงต้องหากิจกรรมอื่นมาทำบ้างไม่ใช่ว่าแต่เล่นโซเชียล
ครับ
เช่นออกกำลังกาย ร้องเพลงเล่นหนังตะลุงก็ได้
โอ้เดี๋ยวนั่งแต่ลุงร้องอีตายนั่งลุงนี้
ไม่เลย
อ่า ไม่โดยจำพื้นเลยแต่เรื่องก็ใจหมาแต่เรื่องก็ใจหมาเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
ไอ้ยา
อืม กูรู้แล้วนี่จริงผู้ชายที่อยู่ในดวงใจกูผู้ชายที่กูแอบชอบแอบรักกันมึงรู้ไหมคือใครมึงอยากรู้ไหม
คือเฮ้ย
กับมึงไงจริง
อ่ากว่าป้าเลยกูวันนี้
แล้วกระปุ่มตีมแสงตาย แสงตายวันนี้จะคลายข้อลาเท่าทันซื้อ แล้วไว้ทานได้ศึกษาดูเลวรู้มาแล้วจำนำไปใจ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัย เพราะว่าความตั้งใจมันเลื่อไหลแล้วก็ให้ทุกฐานีละโชคดีไป สวัสดีมีใจ พี่น้องนะ เอาทุกคนทำความเคารพขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ทีมแสง
ครับ
ะ
ใต้ขอบคุณครับ
ค่ะ